ให้กับพี่เนพี่เนมาขอมีมหน่อยขอมีมหน่อยผมจะหลบฝั่งนี้ให้พวกคุณนะ คุณจะต้องแนะนำตัวพร้อมกับท่าน่ารักน่ารักแล้วก็เสียงสองถ้าสมมุติว่าเขาไม่เต็มที่อย่าให้เขาผ่านโอเคไหมครับทุกคนครับ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบ surround ผ่านไม่ได้นะครับคุณเนครับเสียชื่อหมดนะครับ
ได้ครับผม
ผมจะไปฟ้องถึงพี่คุณเลยนะ
อุ้ย
โอเคครับพร้อมนะครับคนแรกแนะนำตัวกล้องพร้อมสาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับเต PERSES นะครับผม
ใครไหวไปก่อน <laughs> แถวหน้าผมมือไม้สั่นโอเคไหมครับผู้โชคดีของเราโอเคไหมครับ
เขาบอกอยากได้อีกรอบหนึ่ง
โอเค อีกรอบหนึ่งไหนใครอยากได้อีกรอบขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว เสียงกรี๊ดหน่อย
เสียงสองเสียงสองพี่เนเสียงสอง
คุณเนผมไม่ได้แกล้งคุณเลยแต่เมื่อกี้เพื่อนๆบอกว่าเสียงสองก็ไม่มา
ใช่
ถ้ามันก็ไม่สมศักดิ์ศรี
เสียงสองพี่ เต็มที่เลยเดี๋ยวพวกพี่ปิดตา
ใช่
โอเค
ไม่มอง
เนครับมา
ไม่มองไม่มอง
เสียงสองเวลาอยู่กับคนที่เรารักจินตนาการตึกตึกเสียงสองต้องมาท่าต้องน่ารักกล้องพร้อม พร้อม สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับเน PERSES ครับ
เดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เอาไงดี
ใช่ไหมเหมือนเดิม
ผ่านไหมผ่านไหม โอเคผ่านปรบมือสิครับขอบคุณครับเนครับมาต่อไปครับใครดีตึกตึก
ผ่านผ่านครับผ่าน ผมว่าปาล์มครับ
โอเคมาพี่ปาม
โอ้
พี่ปาม พี่ปาม
ได้เลย
เฮ้ยเราคิดถูกไหมให้ปาล์มปาล์มก่อนอ่ะ ไม่มัน basic basic ไง
คิดดีๆนะ
basic โอเคโอเคโอเค
ฟังนะคุณต้องใช้เสียงสองและคุณจะต้องออดอ้อนด้วยท่าทางที่น่ารักเสียงทั้งหมดจะต้อง surround กระหึ่มไปทั่วทุกสารทิศ
ได้ครับ
โอเคแค่นี้ก็กระสอบแล้วถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับที่รัก ปาล์ม PERSES นะครับ
นี่ก็ นี่ก็ นี่ก็ไม่ได้เป็นห่วงเพื่อนๆที่จะตามมาเลย ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ
เป็นห่วงตัวเองแล้วกัน ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านไหมครับผ่านไหมครับ โอเค คนที่สามเครียดนะเอาจริงนะเครียด เสียง
เอาเลยใช่ไหมพี่
ผมคาดหวังในตัวคุณนะ เขามาที่รักมาแล้วนะคุณต้องแบบขยี้มากขึ้นกว่าเดิมนะเสียงสองกระสอบ
ครับ
เสียงสองกระสอบพร้อมนะครับ
ครับผม
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีที่รัก จาก PERSES นะครับ
มันก๊อปเขาเนี่ยก๊อปป่ะ
เป็นไร
ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านไหม ผมไม่ได้แกล้งคุณนะแต่เขาบอกว่าไม่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ผ่านเป็นไงผ่านไหมครับ
เขาบอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านผ่านไม่ผ่าน
ไม่ ผ่านตายแล้วตายแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ปาล์มพูดไปแล้ว
เอาไงดี เออ
พูดไปแล้วเหรอใช่
เออเปลี่ยน
ครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่
คำเปลี่ยนคำเปลี่ยนค
คุณต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
สรรพนามแบบใหม่
เออ เอา baby ได้ไหม
เบบีเหรอ
อ่าเบบ baby สวัสดีครับได้หมดพร้อมนะ
นะครับ
สามสองหนึ่ง
เบบีสวัสดีครับ เราชื่อจักรนะครับ ยินดีได้รู้จักนะครับผม
อ่า เอาปรบมือ โอเค ถือว่าสุดยอดคนต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ
ปกติคุณขี้อ้อนนะแต่ถ้ามารอบนี้คุณไม่ขี้อ้อนเนี่ย มาตรฐานมันต้องสูงแล้วนะครับทุกคนครับ
โอเค
พร้อมนะ
ได้ครับ
สามสองปุ๊บอ่อนอ้อนพร้อมนะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยคิดไม่ออกอะ โอเคครับโอเคโอเคโอเค
เอาใหม่ มามาอ่อนอ้อนอ่อนอ้อนอ่อนอ้อนน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมีแค่ฉันกับเธอ
ฮะผ่านแล้วเหรอครับ
เดี๋ยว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 
ผ่านแล้วเหรอ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเอาใหม่มาอ่อนอ้อนสามสองหนึ่ง
ผมผ่านแล้ว
action
ทุกคนครับ ผมลักกี้ PERSES นะครับ
อ่าแบบนี้ผ่านไหมครับถ้าผ่านขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว เอาไหม เอาแล้วเอาแล้ว
ไปเลย ไปเลยเมนเบล
คนสุดท้ายคนสุดท้ายถ้าไม่แบ๊วกว่าคุณต้องฉีกแนวมีแค่ให้เลือกแค่นั้นเอง พร้อมนะ สู้ๆนะ สาม สอง
คือเมื่อกี้ผมกะจะตลกนะ
เอออ่ะลองดูลองดูไม่เป็นไรหรอก
แต่คือเราตลกมาหลายวันแล้วไงฮะ
อ่า ลุกเรามันต้องหลอกครูพร้อม สามสองหนึ่ง action
ฮันนี่คะ เรากิติน PERSES นะครับ
อ่า อ่า น่ารักไม่ไหวขอเสียงกรี๊ดกับทั้งห้าหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ